ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะมาจับคู่นะคะ จับคู่ของตัวเลขของคุณตาเนาะค่ะ ตัวเลขที่เป็นสูตรกำลังวันนะคะ เป็นตัวเลขที่สูตรกำลังวันที่คุณตาเพิ่นได้ให้มานะคะ สูตรกำลังวันของวันจันทร์เมษานะคะ เดือนเมษาเนาะ คุณตาให้จับคู่มาให้แม่ครูแล้วล่ะค่ะ เพิ่นก็จับสามตัวเนาะค่ะ จับสามตัวให้เฮา แล้วก็จับสองตัวเนาะค่ะ แล้วเอาตัวเด่นใส่ด้วยนะคะ ค่ะ ส่วนตัวเลขที่ว่าเป็นเลขหลักหน่วยเนาะค่ะ หลายๆ คนก็ได้โทรมาสอบถามว่าแม่ครูบ่ทันได้ได้บ่เลขหลักหน่วย ยังค่ะ ยังบ่ทันได้ได้เนาะ ค่ะ เลขความฟงความฝันอีหยังกับเลขคุณตาแม่ครูก็ได้เฮ็ดลงไปแล้วนะคะ ลองตีเบิ่งเนาะ แต่แม่ครูก็ได้ตีไปก็คือ 619 เนาะค่ะ <laughs> พากันถืกฮานอยสามตัวเลยนะคะ ถูกฮานอยสามตัวก็ดีใจค่ะ ดีใจนำผู้เพิ่นได้เนาะค่ะ ในความฝันของแม่ครูค่ะ สูตรนี้เนาะค่ะ สูตรนี้มันจะเป็นสูตรเลขกำลังวันโบราณเนาะค่ะ มันจะมีข้างขึ้นข้างแรมนำเนาะค่ะ แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้ามันตรงจริงๆนะ มันสิตรงตัวเลขในกำลังวันมากกว่าเนาะค่ะ ฮ้อนค่ะ ฮ้อน ขนาดเปิดแอร์ เปิดแอร์เอาบ่อยู่ค่ะ เดี๋ยวนี้ฮ้อนแฮงเนาะค่ะ เมื่อคืนนี่ที่เฮาเฮ็ดคลิปเนาะค่ะ ขอโทษค่ะ ที่ได้ส่งตัวเลขของปู่นะคะ เมื่อคืนนี้คนหลายแฮงค่ะ คนหลายแฮงก็เลยบ่ได้ตัวเลขสองตัวเนาะค่ะ แต่ว่าได้เลขปริศนาอยู่เนาะค่ะ ได้เลขปริศนาอยู่ในกระดานค่ะเนาะค่ะ ปู่เขียนใส่กระดานนะคะ กะเดี๋ยวแม่ครูจังจะเฮ็ดเป็นคลิปของปู่ดำเนาะค่ะ มันค่อยบ่สับสนเนาะค่ะ ค่ะ มีหลายคน <laughs> แม่ครู แม่ครูคือหน้าใสขึ้นหลายแท้ ว่าจั่งซี้เนาะ ตะกี้ไปบ้านนากับบ่ใส บัดนี้แม่ครูใส่เซรั่มตัวนี้ค่ะ ใส่เซรั่มตัวนี้ของอันนี้ นี่ค่ะ ใช้อันนี้นะ ใส่นี่นะคะ ขวดละ 290 นะคะ ตอนแรกแม่ครูก็ว่าสั่งให้จั่งซี้เนาะค่ะ แต่บัดนี้หลายๆ คนสั่งบ่เป็นแน่ บ่รู้ว่าจะซื้อไสแน่ เอาแม่ครูก็เลยว่า ค่าสั่นก็มาซื้อตรงกับแม่ครูก็ได้นะคะ ขวดละ 290 บาทนะคะ ค่าส่ง 50 เนาะค่ะ เพราะว่าปกติค่าส่งมันก็ เดี๋ยวนี้อ่ะ45เนาะค่ะอาจจะเป็น เพราะแม่ครูอยู่ ไกลอำเภอจังซี่เนาะค่ะมันก็เลยค่าส่งเพิ่นก็เลยจะ แพงจักหน่อยค่ะเฮาไปส่งอยู่อำเภอเลยมันก็ถูกจังซี่เนาะค่ะมันก็ถูกแต่มันก็มีค่ากล่องอยู่ดีนะคะค่ะก็บ่ได้ กำไรอีหยังดอกค่ะหันเฮ็ดให้เฮ็ด อยากให้สวยนำกันซื่อๆเนาะค่ะเพราะว่า บางคนเนาะค่ะเพิ่นไอ้นี่แล้วเพิ่นก็จะบ่ สั่งบ่เป็นจังซี่เนาะค่ะกะโทรสอบถามได้นะคะ 0624914389 นะคะเดี๋ยวแม่ครูจะลง เบอร์โทรใต้คลิปให้นะคะคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะ <coughs> เอาค่ะมามึงเนาะกำลังวันเนาะค่ะเลขสูตรกำลังวันของคุณตานะคะจะมี2มี9นะคะในตารางนะคะมี4มี6มี5มี7มี0เนาะค่ะรอบที่แล้วของเพิ่นเนาะค่ะรอบที่แล้วของเพิ่นที่เป็นเลขอยู่ในตารางเนาะค่ะกะเข้าได้ค่ะเดี๋ยวแม่ครู่จะเอา DNA เก้าให้มึงเนาะอันนี้เลขสูตรนะคะอันนี้ของเดือน วันเสาร์16มิถุนาเนาะค่ะมันกะเข้า87เนาะค่ะ87กับ626นะคะอันนี้เป็นเลขกำลังวันของงวดที่แล้วนะคะอันนี้เลขกำลังวันจันทร์นะคะมันก็จะมีอยู่มี2มี9มี4มี6มี5มี7มี0นะคะที่นี่คุณตานะคะคุณตาเพิ่นจะจับให้แล้วก็จะมีอีกสูตรนึงนะคะที่เพิ่นให้เด่นมาเลยเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครู่กะ เพิ่นจะเฮ็ดสูตรนั้นมาให้เฮานะคะทั้งหมดของคุณตาจะมีทั้งหมด3สูตรเนาะค่ะแล้วก็เลขเล่านะคะเลขเล่านี่เอาให้ถูกทุกงวดเลยนะคะ งวดก่อนนี้เสียดายไหมคะ มันออกตัวเก่าเพียงแต่มันกลับจาก28มาเป็น82จังเสียนเนาะค่ะ เสียดายแต่ว่าทุกคนก็ได้58อยู่เนาะค่ะแต่บางคนก็ว่ามันออกแล้วนะคะมันออกแล้วก็เลยตัดถิ่มจังซี่แต่ว่าหลายๆคนก็พอได้อยู่เนาะค่ะ สูตรกำลังวันนะคะเลขตารางนะคะ6 6อยู่กลางนะคะมี5มี4เนาะค่ะมี2มี9มี7มี0นะคะคุณตาจับให้เฮ้านะคะมีตัวเดียวที่คุณตาไม่ได้เอาอยู่ในตารางคือเลข3มาใส่ให้เรานะคะเพราะว่าเพิ่นว่ามันสามารถไปได้เนาะค่ะมันสามารถไปได้อีกตัวหนึ่ง อ๋อ ลืมเขียนให้ อ๋อตัวนี้ เอากันไว้เด้อเพิ่นว่า เอากันไว้ ตัววงกลม36เนี่ยนะคะนี่ตัวนึงนี่มันก็สามารถเป็นไปได้แต่ว่าเพิ่นบอกเอากันไว้เด้อแต่ว่าตัวเด่นคือตัวนี้เนาะค่ะแล้วก็ 96 เนาะค่ะ แล้วก็ 60 ที่เพิ่นให้เนาะค่ะ เพิ่นจับคู่ให้นะคะ 96 97 60 70 29 37 36 เนาะค่ะ อันนี้คือเลขที่ขีดเส้นใต้นี่เป็นเลขที่เพิ่นตัวเน้นเพิ่นเนาะค่ะ เลข 3 ตัวเพิ่นจะจับให้ 905 537 546 เนาะค่ะ เพิ่นจะเน้นอยู่ 537 แล้วก็ 546 เนาะค่ะ 546 นี่มีปีหนึ่งเนาะค่ะ น่าจะ แต่มันจะเป็น 564 นะคะ ปู่เคยให้ 3 ตัวแตกเนี่ยค่ะ เลขตัวนี้ แต่แม่ครูถูกแต่ 46 เนาะค่ะ 46 กับ 64 นี่ล่ะ แม่ครูถูกแต่ตัวนั้น เพราะว่าแม่ครูหาตัวเลขที่ว่าปู่เขียนน่ะบ่ได้เนาะค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยปู่จะไม่ได้ให้แบบเยอะๆ เนาะค่ะ คือให้สองตัวกับให้สองตัวเท่านั้น สามตัวกับสามตัวเท่านั้น ตั้งแต่แม่ครูเอามาออก YouTube เนาะค่ะ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นสี่ตัววินเนาะค่ะ สี่ตัววินแล้วก็ให้สองตัวล่าง อาจจะเป็นเพราะแผ่บารมีเยอะจังซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยจะปิดเฮานิดนึงจังซี้เนาะ แต่ก็จับจุดได้คือเก่านะคะ เพราะท่านจะบอก 9 กับ 6 ตัวเดียวกันจังซี้เนาะ เฮาก็จังไปเบิ่งกันสำหรับเลขของปู่ดำเนาะค่ะ ส่วนเลขของคุณตานะคะ ขีดเส้นใต้สีแดงๆ นี่ก็คือตัวที่เพิ่นเน้นให้เฮาเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะ แล้วเลขวิ่งหนึ่งตัวเนาะค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้ 6 ตัวเดียวเนาะค่ะ 6 ตัวเดียวเลขวิ่งเนาะค่ะ เพิ่นว่าค่ะ แม่ครูชอบ 26 29 จัดเลยเด้อเนาะค่ะ ถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปแม่ครูนี่ก็ได้เลยเด้อค่ะ สูตรนั่นเนาะค่ะ สูตรนั่นคุณตาจะส่งประมาณเย็นๆ เนาะค่ะ แต่สูตรนี้ส่งมาแล้ว อาจจะพร้อมเนาะค่ะ พร้อมกับเลขหลักหน่วยหลักสิบก็ได้ คุณตาว่าหลักหน่วยค่ะ บ่ให้มื้อนี้ก็เป็นมื้ออื่นเด้อ เพิ่นว่าจังซี้ เพราะว่าเพิ่นจะตัดให้มันเหลือแค่สองตัวสำหรับหลักหน่วยของคุณตาเนาะค่ะ เอา นี่เด้อของคุณตาค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อ เพราะว่าอันนี้เขาล่างเขาบนเลยเด้อค่ะ งวดที่แล้วเขาเทิงล่างเทิงบนเนาะค่ะ ค่ะ เพิ่นก็จับคู่ให้เฮาแล้วเนาะ เอาไปเบิ่งเนาะค่ะ ส่วนตัวเลขลาวเนาะค่ะ ตัวเลขลาวมีหลายคนเนาะค่ะ บอกว่าแม่ครูเฮ็ดคลิปให้แหน่ เห็นหมู่ส่งให้เนาะค่ะ คือบ่ได้อยู่กลุ่มนำเพิ่น แต่ว่าขอเบิ่งนำหมู่ได้อยู่เพิ่นว่า ก็ได้ทุกงวดอยู่เพิ่นว่า ได้ 5 บาท 10 บาท พอค่าปลาทูอยู่เพิ่นบอกเนาะ เลยเพิ่นเลยว่าแม่ครูหาลางเทื่อเขาบ่อยู่ บ่ได้เบิ่งนำ เฮ็ดเป็นคลิปให้แหน่ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เนาะค่ะ เพราะว่าก็ได้เฮ็ดเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว อาจจะมีอยู่ประมาณ หกคู่ หกคู่หรือแปดคู่นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวแม่ครูก็จะตัดลงให้อีกเนาะ ตัวใดเน้นนั่นก็ค่อยมาเบิ่งกันสำหรับเลขลาวเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ถ้าชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์ให้กันแหน่เด้อ ถ้าได้อีกจัก 3,000 <laughs> ถ้าได้เงินเดือนอีกเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะค่ะ อาจจะเป็นคลิปเลขลาวเนาะค่ะ แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นเลขอธิบายของตัวเลขของปู่นะคะ ว่าปู่เพิ่นให้ปริศนาอีหยังเฮาล่ะค่ะ ให้ตัวเลขหยังเฮามาเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขของปู่นะคะ ส่วนผู้ที่อยากได้เซรั่มนะคะ ก็สามารถติดต่อแม่ครูได้นะคะ คือ 0624914389 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะ พอเป็นกำลังใจให้แม่ครูเด้อค่ะ แม่ครูก็จะพยายามเฮ็ดตัวเลขดีๆ หาสูตรดีๆ จากคุณตาเนาะค่ะ ซึ่งสูตรนี้เฮาก็บ่ค่อยเอาสำนักอื่นมาเท่าใดเนาะค่ะ เพราะว่าย้านหลายๆ คนสับสน แต่แม่ครูก็ยินดีเนาะค่ะ ยินดีกับอาจารย์หลายๆ ท่านเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นมีสูตรอีหยังที่จะมาให้เฮาลง YouTube จังซี้เนาะค่ะ เพื่อจะได้สูตรดีๆ ให้กับ FC ก็โทรมาบอกได้เนาะค่ะ ค่ะ เอา คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ